คดีในข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานนะครับ แล้วก็ต่อสู้ขัดขวาง นะครับ ซึ่งการดำเนินการเนี่ย ในส่วนของญาตินะครับ ที่เข้ามาช่วยให้การช่วยเหลือเนี่ย ได้นำตัวมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วนะครับ ส่วนตัวผู้หลบหนีเนี่ย นะครับ เดิมเขามีประวัตินะครับในเรื่อง เพิ่งออกจากคุกมานะครับ เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปีนี้นะครับ ติดคุกไปตั้งแต่ปี ห้าสอง นะครับ ในข้อหา พยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ เพิ่งปล่อยตัวกลับมา เพราะฉะนั้นพื้นพื้นเพเดิมเนี่ย เป็นปฏิปักษ์กับตำรวจอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตอนเกิดเหตุเห็นตำรวจเข้าไปยิ่งไม่พอใจเลยเกิดเหตุตามที่ในคลิปนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่ในส่วนของผู้ก่อเหตุก็ตั้งกับเหลือคนเดียวนะครับ ได้ดำเนินการออกหมายนะครับ เพื่อติดตามจับกุมตัวครับ
เอ่อคนที่ในคลิปนี่เป็นใครฮะ
คือนายสุรักษ์ทองใบนะครับ ที่ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อเดือนเมษายนนี้เองนะครับ
แล้วแล้วแล้วผู้ร่วมก่อเหตุที่เป็นญาตินี่ประกอบด้วยใครยังไงบ้างครับ
ผู้ร่วมก่อเหตุนะครับ เป็นญาติที่เขามาพักอาศัยอยู่ด้วยในพื้นที่ครับ มีนาย วิชาญมลิซ้อนนะครับ แล้วก็นายวิชัยมลิซ้อนนะครับ
ครับ
ก็สองคนนี้นี่แจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ
กับในข้อกล่าวหายังไงครับ
ให้การช่วยเหลือผู้ก่อเหตุนะครับ แล้วก็ ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ โดยใช้กำลังประทุษร้าย แล้วก็ร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับขอทราบว่าพฤติกรรมของ คนร้ายนี่คือยังไงครับหลังจากตำรวจไปถึง
พฤติกรรมคือ ยังไม่ทันได้ซักถามนะเพราะว่าที่เหตุที่แจ้งไปเนี่ยคือผู้ก่อเหตุเนี่ย ทำลายข้าวของนะครับ ก็แต่ตรวจไปถึง เมื่อไปถึงเนี่ยต้องซักถามผู้แจ้งก่อน ระหว่างเนี่ยกำลังจะซักถามในผู้ก่อเหตุก็ออกมาที่หน้า
ตีสิบโทไอ้สัตว์กูอายุเท่าไหร่
เอออายุเท่าไหร่
ยัดแม่กูสามสิบฝาแล้วไอ้สัตว์กูเรียนจบปตรีไอ้สัตว์มึงเด็กนักเรียนในสิบไอ้สัตว์มึงมามองหน้ากูทำครัวอะไรไอ้เหี้ย
ไปไป ไปขึ้นไปพี่
กูไอ้
ไปขึ้นไป ไป
พี่ลบหลู่ผมไปแล้ว
ที่ต้อง ยอมโดนถูกกระทำเนี่ยหนึ่งนะครับคือ ผู้ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่ในประมาณประมาณแล้วว่าไม่ได้เป็นเหตุร้ายแรงนะครับ เลยยังต้องก็ต้องทนให้ได้นะครับในการสิ่งที่
ครับผม
ชาวบ้านจะด่าทอ นะครับเพราะถ้าตำรวจ ทั้งทำอะไรไปมากกว่านี้มันจะกลายเป็นว่าตำรวจทำ
พร้อมครับ แป๊บนึง จดให้ลูกจด
ตามสภ.เมืองปราจีนบุรีนะครับก็ ขออนุญาต ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตามคลิปที่เป็นข่าวอยู่นะครับคือเรื่องเหตุเกิดเนี่ยเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสามสิงหานะครับช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็วันเวลาเกิดเหตุเนี่ยคือทางสายตรวจนะครับได้รับแจ้งว่ามีคน อาละวาดนะครับทำลายข้าวของอยู่นะครับเนี่ย
ที่เกิดเหตุที่ไหนพี่
ซอย ดอกศึกษาครับ ตรงข้ามปั๊มไอ้ข้างๆปั๊มเอสโซ
ช่วงเวลาประมาณ
ผมรับแจ้งเหตุเนี่ย ห้าทุ่ม สี่สิบ รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ ผมไปถึงกับประมาณ สี่นาทีหรือห้านาทีครับ
นอกจากนี้
ประมาณ
นอกจากนี้พี่โดนทำร้ายตรงไหนอีกยังไงบ้าง
คือเข้ามาเนี่ยเขา เขาก็เริ่มด่าแล้วแต่ผมก็คือยังคือยังนิ่ง อืม คือว่า อดทนอดต่อความเจ็บใจไว้ก่อนเออพออย่างนี้ โดยที่ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้ด่าไม่ได้ไอ้นี่เลย
กำลังถ่ายกำลังถ่ายกำลังถ่าย
อืมเขาก็รัวรัวมาเลยอืม
สัมภาษณ์อยู่
ไปจนสุดท้ายเนี่ยจะมาตบมานี่ผม
เออโอเค
แล้วกำคอกำคอผมเนี่ยผลักเข้ากำแพงนะผมอยู่ใกล้ใกล้กำแพงถนนมันจะแคบๆอ่ะ พอน้องคนนี้ก็ ก็มาช่วย อืม
แล้วใครเป็นแผล มีแผลไหนกันบ้าง
ผมแผลหลังมือกับหัวเข่า
ผมแผลที่หน้าที่หน้า
น้องเป็นตรงไหนบ้าง
ช้ำ
ช้ำตรงสองข้างแล้วก็หน้าตรงคอ หน้าตรงคอโดนเตะ
แล้วเราโดนชกหรือโดน
โดนชกครับโดนชกด้วยแล้วก็โดนเตะที่คอด้วย
อืม
ครับ
หลายทีไหมทีทำ
อ่าโดนเตะสองทีครับ
กี่คนที่มาทำ
อ่าผมคนเดียวครับ
อืม
คือ นายสุรัตน์ทองใบ
อืม
ทำไมพวกพี่ตำรวจถึงไม่ใจเย็นยอมให้เขาทำร้ายอะครับ
ไม่คือผมก็คิดว่าเออ ตอนที่เขาแจ้งนะ น้าเขานะคนแจ้งว่าไอ้เนี้ยทำร้ายร่างกาย อืมแล้วทำลายข้าวของในบ้านพอเจ้าหน้าที่ไปถึงนี่มันด่าปั๊บผมก็ยังประเมินว่าเออพอมันด่าด่าเออ มันคงเมาคงนี้ เออคิดว่า มันจะอันนี้คิดว่าญาติเขาเนี่ยทั้งเป็นผู้เสียหายว่ามันทำลายข้าวของและโดนทำร้ายร่างกายเนี่ย น่าจะมีห้ามปรามมั่งเออ เมาแล้วไปนอน เหมือนอย่างเงี้ยไม่มีเลย ไม่มีใครมาเหมือนห้ามปรามผมก็คิดว่าเออทั้งเขา เป็นผู้โดนทำโดนทำร้ายเขาน่าจะห้ามไม่ให้ตำรวจมา
แล้วพี่ทำไมพี่ทำไมพี่ทำไมควยมึงมามามองหน้ากูทำไม
อะไร
ไอ้สัตว์กูอายุเท่าไหร่มึงอายุเท่าไหร่ไอ้สัตว์มึง
มึงอายุเท่าไหร่
ควยมึงแง่นสิบตีสิบโทไอ้สัตว์กูอายุเท่าไหร่เย็ดแม่กูสามสิบฝาแล้วไอ้สัตว์กูเรียนจบปตรีไอ้สัตว์มึงเด็กนักเรียนในสิบไอ้สัตว์มึงมามองหน้ากูทำควยอะไรไอ้เหี้ย
มึงอายุเท่าไหร่ ไปขึ้นไปดิ
ควย
ใช่ใช่ไหม ไป
พี่ลบหลู่ผมไปได้เหรอพี่ไอ้ผม
อย่าทำร้ายร่างกาย